สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงครับ มื้อนี้ว่าสิมาสูบสาปลาครับ หลังจากมื้อนั้นหว่านแหนะครับ หว่านแหมันบ่ค่อยได้เนาะ แต่ว่ามันก็ได้ปลาอยู่ มันมีปลาเหลือหลายอยู่ครับ เพราะว่าหินมันหลายครับ เพราะว่าหว่านแหไปมันก็รอดครับ ปลามันรอด ว่าตมมันก็บ่เลิกปานใด แต่ว่าปลาหลายเติบครับ มื้อนี้ก็มากับบ่าวแซมครับ มื้อนี้ก็บ่าวแซมท่าช่วงนะครับ มานำกัน บ่าวแซม
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สาปลามื้อนี่
สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ บัดนี้มันสิบกง่ายบ่ <laughs> น้ำเพียงขาโต้ยครับ นี่ครับสิ ยื่นกันเอาเนาะ ตักมา
ปาด ตรงนี้เลย มึงจะบาดเด้อ
เออ มา มา
ที่บ่ได้ไปเครื่องสูบน้ำพุ่นบ่
บ่
หลายคนก็บ่ไหวด้วยเนาะ
เอา สาบ่บกเงินสาไหม
บ้านแหอยู่เลยเดี๋ยวก่อน
ที่นี่ละ นี่นะ ลองสาดขึ้น มันขึ้นได้ปะ รู้สึกว่ามันสิหลายเนาะครับเนาะ ก็เลยน้ำมันหลายจักหน่อย ก็เลยเอาคูมาอีกครับ คูหนึ่ง สาซอยกัน แล้วบ่าวอีสานสิไปสาซอยคนละข้างครับ เอาหน่อยก็ได้ มันต้องบ่หนัก
เดี๋ยวไปพูดมันมากหลายเนาะ
เลิกจากกำลังบ่ สาได้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้ บ่แม่นตื้นๆ เนี่ยเนาะ พันแซม
นี่อยู่ที่เครื่องสูบน้ำบ่อยากใส่ซื่อ
<laughs> มืออยากออกกำลังกายนั่น บ่าวแซมว่า พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่ง น้ำบ่แม่นหน่อยๆ นี่ บกลงบักหลาย ตะกี้นี่ก้อนหินเหลียวบ่เห็นเลยครับ <laughs> สาซอยกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง เดี๋ยวไปสาซอยกันนะครับ มันสิค่ำแล้ว โอ้ตอนนี้ก็ใกล้เสบกแล้วครับ <laughs> โอ้เมื่อย <laughs> สาตั้งแต่บ่าย 2:30ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็5 โมง 5 โมงแลงครับ5:20ครับ ปลาช่วงนี้มันกำลังมุดตมนะครับ อยู่น้ำห้อยมันพอทันดิน ใกล้แล้วครับ มื้อนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับสาบวกนี้ มันบ่แม่นหนองแล้วนี่เนาะไอ้แซมเนาะ <laughs> มัน
สา
สาคักๆเลย <laughs> น้ำเพียงขาตุ้ยครับพุ่นนะเบิ่งโลดครับ
อยู่ในดิน
<laughs> เอาจนบกเนาะมื้อนี้ บ่เป็นหยังได้กำลังเนาะออกกำลังกายไปในตัวถือว่าคุ้มอยู่ ได้น้อยได้หลายบ่ว่าครับถือว่าออกกำลังกาย ตัวที่สาบกต้องหาดีๆครับหานี่ ปลาซิวก็เอา ตอนนี้ก็บกแล้วนะครับ แต่ปลามีอยู่ครับมันมุดตุ่มครับ มันมุดตุ่มอยู่ตัวนี้เพราะท่านได้หาครับรอให้มันออกมาก่อน พอปลากดปลากระแง่งกันหลายอยู่ครับ ปลาดุก ตอนที่นี่เนี่ยปลาซิว ได้กินแท้แหละครับ <laughs> มันหลาย โอ้คำพอดีครับ พระอาทิตย์ตกดินพอดีพอดีแล้วเก็บมืด โอเคครับ อันนี้ก็ปลาที่เฮาสามาเนาะครับ สามาแล้วถึงมีแงงตรงครับแงง โอ้ปลาหลายอยู่ครับปลาหนัง พวกปลาหนังปลาซิ่วปลา เชื่อมครับโอ้หลาย <laughs> สาเครื่องมือหมดแล้วครับมือ นะเดี๋ยวเราจะเก็บเอาเห็นเบิร์ดด้วยครับ พวกปลานางปลาปีไก่ น้ำที่เราสาเนาะ บ่หน่อยได้ครับนี่ <laughs> คุณนะ
เครื่องอันที่
บ่แม่นน้ำปลาไหลเนาะ <laughs> ถ้าคุณก็เป็นหวยสงครามไงครับมันต่อออกมา เห็นเลย
จะปลาเก่งแล้ว
ปรากฏก่อน บ่มีวิ่งเนาะ แต่มันจับง่ายก็ปลาดุกอยู่ดอก
บ้า
ตาก็ตอดปวดปวดคือกันจ้ะ
เรียนเดียว
ต้องโดนไป <laughs> เอาลงเลย
ปลาคอ
ปลาคอมันอยู่หมดในตุ่มนี่แหละ เก็บปลากระแง่งก่อนก็ได้
ไปใส่
ปลากระแง่ง ปลากดสันดอกเหลียงๆนี่ <laughs> เนาะเก็บไปเรื่อยๆ หาทางไต่ก่อน ปลากด เอา โอ้
ปลาซ่อน
นี่บ่ โอ้ปลาคอเห็นละ
เจ้าว่าง
ถือแหเบิดแล้วมือนั่นม่าน วานทีหนึงเหรอ ถือแหผมละโอ้นี่ดิปลายังปลาคอ นี่ครับ เนี่ยตัวซ้ำนี่แหละ
เจ้าว่าง
<laughs>
ปลาคอครับปลายังล่ะ
ไหนวะ ปลาคอเออนั่นแหละ ไปละไปละโอ้ จับยางน็อตตัวหน่อยก็ได้
นี่นะครับปลาคอ
<laughs> โอ้ดุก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 ครับ วิธีจับปลาดุกนี่เราต้องเอามือคมลงนี่ครับ คมลงตุ่ม ใส่งามอยู่ครับ ใส่ร่วมกันพี่ ใส่ถังเดียว หาอยู่หากิน ตามพื้นดินอีสานก็ครับ ได้หน่อยได้หลายกะ
กิน
หาเช้าหาค่ำกินค่ำ <laughs> ชีวิตบ้านนอกเขาเนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับช่วงนี้ช่วงแรง มาตั้งแต่บ่าย 2:30หมดแล้วครับ
เดี๋ยวจะมาถึงมาสองเครื่องที่
เร็วๆไปยัง
ปลาคอปลาคอปลาคอ
โอ้ บ่แม่นปลาดุก <laughs> คือจับง่ายแท้ดอก โอ้โอ้ ดุกมันจะใส่นี่แหละครับ หน่อย ท่านต้องเก็บละเอียดด้วยบ่านี่ให้มันคุ้มค่าแห้งเฮา <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีค่าครับ หาไปเรื่อยๆเด้อครับ ที่ค่อยๆหาไป ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาครับโอ้โหนะ มันจะหลุดนี่แหละครับ <laughs> ปลาเฮา มันบ่แม่น หนองใหญ่เนาะครับ
เฮ้ย
อู้หลีอยู่ในนี่ครับปลาดุก <laughs> สองตัวบ่
สองตัวสองตัวแต่ว่า
หมุน
มันต้มตัว
รุ่นนี้คันป่นนี่บ่ต้อง
บ่ต้องคั่ว
<laughs> ต่ำมุนเลยเต้
ตำเลย
กระดูกมันอ่อนเนาะตัวน้อย
ตัวน้อยกระดูกอ่อน
อีกตัวหนึ่ง มันมาเป็นคู่
ลูกมัน
<laughs> ลูกมัน
แม่มันอยู่ไสบุ
แม่มันอันถึกแหนพันอ่องแล้วเมื่อนั้น
แม่
<laughs> ว่านแหได้หลายก่อนสาเนาะ ว่านแหแป๊บเดียวมือ ว่านแหชั่วโมงเดียวได้เกือบโล แต่อันนี้สานี่4 ชั่วโมงนะครับนี่ ค่อยพากันค่อยๆสาบ่ได้เฝ้าดอกครับ คู่มันสาง่ายกะมันสิแล้วเร็วอยู่เนาะ
แม่น
มันอยู่ไกลครับมันอยู่สูง มันก็เลยต้องตักทีละหน่อยสาดไป ปลาดุกครับ โอ้ ใช่ละ โอ้ดินแห้งแต่ตัวนี้หน่อย <laughs> นี่ครับรุ่นนี้ ปนต่ำใส่กันเลย นี่เขาต้องเก็บละเอียด ให้สม ค่าแรงสา <laughs> 4 ชั่วโมง
จับลองดิ
ขึ้นมาแล้ว ปุ่นปุ่น เออ
มัน วิ่งน้องดีเนาะ เสียงแก้วต้น
พอดีละมืดมือนี่ เสร็จพอดีครับ <laughs> ภารกิจมือนี่ สระปลาสากะคุ นะครับ มันขึ้นน้ำหลังครับ โอ้ปลาตัวนี้มันไม่ค่อยดิ่นครับ
ขอนใหม่ตัวตี
มันนะ
ดิ้นบ่ได้มันยานคนเห็น
ขึ้นมาพร้อมกัน คอมันจะหลุนนี่แหละครับ รุ่นอันเฮ็ดปน <laughs> โอ้ดินดึมๆเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาและหายไปไหนละปลาดุก โอ้เดี๋ยวนะ ได้ละ โอ้ ดุกดุกดุก ตัวหน่อยมันจับยาก
ล่ะ โอ้ ซอสเด็ดวันนี้
<laughs> เตือนหน่อย
ลูกมันเด้อ
นี่นะครับ
ล้วนล้วน ลูกมันล้วนล้วน
รุ่นปนนี่บ่ต้องคั่วเลยตำเลยเต้
เรียบร้อยได้แล้ว
<laughs> บ่าวแซม มื้อนี้ก็มากับบ่าวแซมท่าช่วงครับสองคน ผู้ใดว่างก็มานะครับ พันโลบ่ว่างมื้อนี้ก็เลย ไปหาบ่าวแซมท่าช่วง
เป็นไหนที่
แล้วมันสิขึ้นเรื่อยๆอยู่นี่เนาะครับเนาะปลาตัวนี้
ขึ้นขึ้นตัวขึ้นตัว ขึ้นเฮาต้องเก็บอันนี้ก่อนช่วงนี้
เก็บแล้วเขาก็จอบเอาเรื่อยๆ แต่รู้สึกว่ามันสิมืดเขาก็ต้องเฝ้าจักหน่อย <laughs> มาเบิ่งปลารวมของเฮาครับพี่น้องมื้อนี้ ประมาณโลกว่า2 โลเนี่ยแหละครับ ประมาณ2 โลปลารวม ตาบ่รวมปลาซิวนะครับปลาซิวอยู่พุ่น บ่าวแซมกำลังเก็บปลาซิวกันหลายอยู่ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับก็เลยเฝ้าปิดคลิปแต่ว่าปลาดุกปลาหยังก็ยัง หลายอยู่ครับ มัน ต้มหลาย
มันกำลัง
ต้มหลายกำลังหาดีๆครับรอมันขึ้นก่อน ปลาดุกหน่อยหลายๆครับเมื่อกี้มันขึ้นมา แล้วตอนนี้มันก็สิมืดแล้วเนาะ ก็ได้
บ๊ายบาย
มาเบิ่งปลารวมเฮาก่อนครับพี่น้องมัน ลองเทเบิ่งกัน พวกปลาค่อปลาดุก ปลาเข็งนะครับ ปลาดุกค่า ปลากดก็มีนะครับปลากดปลากระแยง <laughs>
ป่าร่วม
ค่าเงียง ตัวหนึ่งบ่ออกครับบ่เป็นหยัง พวกปลาเข็งปลา กดปลาดุกครับโอ้ตัวงามๆครับ พอได้ไปปั่นกันกินแล้วแรงอยู่ครับ กับบ่าวแซม นี่ก็มาหาอยู่หากิน มาตั้งแต่บ่าย 2พุ่นแหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลากลับก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ค่ำแล้วเนาะเดี๋ยว จะนำปลาไปเฮ็ดเมนูครับรอติดตาม ในคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ขอบคุณสวัสดีครับ ขึ้นมาที่หลังครับ <laughs> โอ้โอ้ ต้องจอบเอาตัวนี้ อยากแกงได้เตี้ย <laughs> ตะวันลับฟ้าพอดี เจอกันที่บ้านครับ
พ้อกันน้องนา
<laughs>